อยู่มาตั้งแต่ แปด ขวบแต่ช่องไม่รัก ชีวิตล่าสุด อเล็กซ์ เรนเดลล์ ตอบชัดโบกมือลาช่อง สาม แล้ว เข้าวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว สำหรับนักแสดงหนุ่มมากฝีมือ อเล็กซ์ เรนเดลล์ ซึ่งในตอนนี้หนุ่มอเล็กเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง สาม และผันตัวมาทำช่อง ยูทูบ ของตัวเองด้วย ก็ทำหลายคนสงสัยเกี่ยวกับเรื่องสัญญาในตอนนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง ล่าสุด อเล็กได้ออกมาเผยว่า ตอนนี้ยังเซ็นกับช่อง สาม อยู่ ยังไม่ได้หมดเร็วๆนี้ อีกอย่างคือบ้านเราอยู่มาตั้งแต่ แปด ขวบ เราอยากแสดงต่อไปแต่เลือกงาน ละครตอนนี้ไม่มีถ้ามีเราก็ต้องดูบทดูสภาพแวดล้อมในการทำงาน มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว เราต้องดูจังหวะหลายๆอย่าง บทเข้ามาไม่เยอะ แต่ด้วยองค์กรที่เราทำมันมีหลายอย่างที่ต้องทำ การทำ ยูทูบ มันก็เหมือนเรามีโลกของเราด้วย เราดูซีรีส์การแสดงของต่างประเทศ เราก็อยากแสดงแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะมาก ด้วยวัยด้วยอยากแสดงในสิ่งที่เป็นธรรมชาติ